ข้อ 1 จำกัดเวลา ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเคยรู้มานะคะ คือต้องใส่เวลาเยอะๆ เพิ่มเวลาเยอะๆนะคะ วันนี้ครูให้แนวทางใหม่ คือจำกัดเวลา 2 เป็นเทคนิคเล็กๆที่ได้ผลมากก็คืออ่านหนังสือแล้วเนี่ย รูดไปด้วย รูดไปด้วยนะคะ รูดไปด้วย รูดใต้บรรทัดไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้สมองเราโฟกัสได้นะคะ ต่อไปข้อ 3 คือ batching ค่ะ รวบกิจกรรมเดียวทำวันนี้ขอแค่หนึ่งเดียว ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ ไม่ว่าลูกจะต้องเตรียมสอบกี่วิชาก็ตามครูเชื่อว่าลูกจะสามารถเตรียมตัวพร้อมสำหรับทุกวิชา เพราะว่าเวลาที่เขารวบ เวลาที่เขาโฟกัสกับกิจกรรมแค่กิจกรรมเดียว เขาจำได้แม่นกว่า การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ผลลัพธ์คืออะไร ประหยัดเวลาไง ประหยัดเวลา คุณอ้อมบอกแม่ฟังครูเอวาแล้วรีบไปลดเวลาเรียนให้ลูกเลย เดี๋ยวลูกเหนื่อย พักก่อนเหนื่อย <laughs> คีย์ของเราคือพักก่อนเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ครูจะอธิบายรายละเอียดคอร์สสอนลูกให้เรียนเก่ง คอร์สนี้ค่ะ ครูสอนอะไรบ้าง ครูจะสอน ครูตกผลึกวิธีการต่างๆ ทั้งจากประสบการณ์ตัวเอง ทั้งจากหนังสือสอนลูก ถ้าเราอยากสอนให้เขาเรียนเก่ง เราควรจะพูดยังไง ตกผลึกมาเป็น 14 วิธีบวกบวก สร้างกำลังใจให้ลูกมีนิสัยรักเรียน ในนั้นเดี๋ยวพอคุณเข้าไป เคล็ดลับมันเยอะมากๆ แต่คุณไม่ต้องจำให้ได้ทั้งหมด คุณไม่ต้องมาสอบปิดหนังสือกับครู คุณไม่ต้องจำ นี่ไม่ใช่งานการจำ นี่ไม่ใช่งานระยะสั้น แต่เป็นภารกิจระยะยาว คุณเข้ามาเรียน เข้าใจ คุณพอเข้าใจและคุณคิดว่าคุณทำได้สักแค่2เทคนิค แล้วเอาไปใช้ทันที แค่นี้ลูกคุณก็มีแต้มต่อมหาศาลแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ เคล็ดอันนี้คร่าวๆนะคะ คือเคล็ดลับอันดับหนึ่งของเด็กเรียนเก่ง น้อยคนจะรู้ เคล็ดลับอันดับหนึ่งของเด็กเรียนเก่งที่น้อยคนจะรู้ มันคืออะไรอะและพอน้อยคนจะรู้ไง คนส่วนใหญ่ก็เลยทำตรงกันข้ามอยู่ค่ะ มันเลยทำให้ยิ่งเขาใช้เวลากับการเรียนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์กลับไปในทางตรงกันข้าม ต่อไป วิธีต่างๆในการเอาชนะปัญหาโฟกัสไม่ได้ ต่อไปค่ะ วิธีสร้างสภาพแวดล้อมจูงใจให้ลูกขยันเรียน การที่ลูกจะขยันเรียน เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมได้นะ นี่ก็คือหนึ่งในวิธี ที่ทำให้ลูกไม่ต่อต้าน ต่อไปค่ะ วิธีลงมือทำ ที่ทำให้เกรดดีๆเป็นผลที่ต้องเกิดอยู่แล้ว เกรดดีๆคือผลลัพธ์ แล้วคุณจะสร้างเหตุยังไง ให้เกรดดีๆเป็นผลลัพธ์ที่ต้องเกิดอยู่แล้วมันต้องมาอยู่แล้วอ่ะ คุณปล่อยวางผลลัพธ์ไปได้เลยเพราะถ้าคุณทำเหตุมาอย่างถูกต้อง ยังไงผลมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ครูให้คลิปสำหรับช่วยเพิ่มพลังสมาธิได้ด้วยและครูก็ยังแนะนำเพิ่มเติม ว่าคุณจะไปหาได้ที่ไหนการใช้ดนตรีในการเพิ่มพลังสมาธิ มันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะคะเรื่องของดนตรีแต่ก็มีดนตรีที่ต้องหลีกเลี่ยง คืออะไรครูก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับดักอันตรายของอาการหมดไฟและวิธีแก้นะอันนี้คือปัญหาใหญ่มากน่ากลัวมากคือเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟนี่แหละ ต่อไปเป็นวิชาสำคัญที่สุด ที่จำเป็นอย่างยิ่งในยุคนี้ และยุคต่อไป แต่ข่าวร้ายจ้ะ โรงเรียนไม่ได้สอน <laughs> โรงเรียนไม่ได้สอนนะจ๊ะ ต่อไปค่ะคือเทคนิค คบเพื่อนไม่ให้เสียการเรียนนี่เป็นแค่บางส่วนนะนี่เป็นแค่บางส่วนของสิ่งที่คุณจะได้รับในคอร์สออนไลน์นี้ที่ชื่อว่าสอนลูกให้เรียนเก่งค่ะ เนื้อหาใหม่หมดบวกโบนัส3รายการนะคะแค่ใช้บางวิธี ลูกคุณก็มีแต้มต่อมหาศาลแล้วค่ะแล้วคุณยังมีเวลาได้ใช้เทคนิคต่างๆนี้อีกหลายปีไหมคะ ก็ลูกเราอยู่ในระบบการศึกษากี่ปีอะ อย่างน้อยก็15ปีอะ ใช่ไหมคะจนกว่าเขาจบมหาลัยอะ คุณยังสามารถใช้เนื้อหานี้ไปได้จนลูกจบมหาลัย แล้วพอลูกคุณไปต่อโทหรือไปต่อเอกในอนาคตอะสิ่งนี้มันเป็นนิสัยเขาไปแล้วไง พอสิ่งนี้มันเป็นนิสัยเขาไปแล้ว มันก็แทบจะการันตีแล้วค่ะ ว่าลูกของคุณ ก็จะประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา อย่างแน่นอน เพราะเขามีคุณ เป็นคนที่สอนเขาค่ะ คอร์สนี้เนื้อหาละเอียดแบบนี้ ราคาเท่าไหร่ ราคา ปกติ อยู่ที่ 9,900 บาทนี่พูด 9,900 บาทนี่คุยยังแบบ มันไม่ได้อะราคานี้มันก็ไม่ได้แล้วอะ เพราะว่ามันละเอียดสุดๆลูกชายชอบคอร์สนี้มากจากที่ไม่ให้เขาเรียนเยอะอยู่แล้วก็ปรับลดลงไปอีก นะดีมาก ดีมากแล้วก็ไปคือครูสอนในคอร์สอะใช่ลดเวลาจริง แต่ลดเวลายังไง ลดเวลาแล้วโฟกัสยังไง ลดเวลาแล้ว deep work ยังไง ไปหาคำตอบด้วยกันในคอร์สออนไลน์สอนลูกให้เรียนเก่งนะคะมันเกิน 9,900 ไปแล้วล่ะคุณลองคิดดูดิ คุณประหยัดค่าเรียนพิเศษ แต่ลูกได้ประโยชน์มากขึ้น หรือ ลูกจะยังเรียนพิเศษเท่าเดิม แต่เขาได้ผลลัพธ์สูงขึ้น เกินไหม 9,900 เนี่ย มันเกินไปแล้วนะค่าเรียนพิเศษไม่ใช่ถูกๆนะ ใช่ไหมครูเคยได้ยินว่าค่าเรียนพิเศษอะ เดือนละ 40,000 ฮะ เดือนละ 40,000 เดือนละ 40,000 เลยเหรอ เดือนละ 40,000 มันเยอะมากนะอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อเดือนละ 40,000 นี่แค่ขั้นต่ำจ้ะ ถ้าไม่เรียนแบบกลุ่มเรียนแบบ private เนี่ย มันสูงกว่านี้ แล้วถ้าเขา เรียนเพราะเขาคิดว่าเรียนเยอะผลลัพธ์เยอะ เขาก็จ่าย ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าเรา deep work อะ เราโฟกัสอะ เราอาจจะลดเวลาเรียนพิเศษลง แน่นอนอันดับแรกเลยคุณประหยัดค่าเรียนพิเศษไปเรียบร้อยละ ต่อไป ลูกได้มีชีวิต ลูกได้มีชีวิตสำคัญมากกว่าค่าเรียนพิเศษที่คุณประหยัดได้ ครูพูดถูกปะลูกได้ใช้ชีวิต สำคัญมากกว่าประหยัดค่าเรียนพิเศษ เงินนะมันหาได้อยู่แล้ว ไม่มีใครเป็นคนไม่มีตังค์ มันหาได้อยู่แล้วแหละเงินน่ะ แต่คุณเอาชีวิตลูกกลับมาไม่ได้นะ คุณเอาเวลานี้ของเขากลับมาไม่ได้ แล้ววันนี้ค่ะ คุณมีราคาพิเศษให้ สำหรับท่านที่อยากไปเรียนรู้และไปต่อด้วยกัน ในคอร์สออนไลน์ สอนลูกให้เรียนเก่งนี้นะคะสมัครแล้วเข้าเรียนได้ทันที เพราะคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณมีราคาพิเศษให้ อยู่ที่ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะฟังไม่ผิดค่ะ นี่คือราคาพิเศษ ของการเข้าร่วมเรียนคลาสนี้ สมัครแล้วเข้าเรียนได้ทันทีเลยนะ เข้าไปเรียนได้เลยแต่ละคลิปเนี่ย ครูสอนไว้คือครูเรียนรู้นะคะครูสอนมาหลายคอร์สแล้ว ครูเรียนรู้ว่า คุณจะมีสมาธิในการเรียน คือประมาณ1ชั่วโมงถูกต้องไหม ครูก็เลยตั้งใจ ที่จะทำให้บทเรียนเนี่ย มันอยู่ในช่วงประมาณ 1 ชั่วโมง สนใจแคปหน้าจอนี้นะคะ ทักมาได้เลยที่ Line แอดครูเอวา มีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย KRUAVA นะ ครูให้ราคาพิเศษ เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ แล้วไปเจอกันในคอร์สสอนลูกให้เรียนเก่งนะคะ คุณนำไปใช้แบบ สนุกสนุกนำไปใช้แบบ relax ไม่มีอะไรต้องเครียด นะคะ ถ้าคุณลงมือทำอย่างถูกวิธี ยังไงผลลัพธ์ลูกเรียนเก่งมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ มีทั้งวิธีพูด วิธีทำ วิธี กระตุ้น วิธีสร้างกำลังใจให้ลูก มีหลาย ๆ วิธีมาก บอกวันนี้ก็คงไม่พอ เอาเป็นว่าไปเจอกันในคอร์สสอนลูกให้เรียนเก่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ครูไอวี่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ